ดูนกค่ะ นกบิน โอ้โหแบบสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะแฟนทางบ้านไม่รู้มาจากไหนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ อุ้ยนี่ตัวนี้มาใกล้อ่ะ นกมันบินมาค่ะ มันบินตามเรือทีนี้มันหาที่เกาะไม่ได้เห็นไหมคะน่ะมันล่วงทะเลค่ะ มันก็ล่วงไปเห็นไหมนกก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนเดิมแล้วค่ะ น่ะมันล่วงหลายตัวล่วงลงไปเลยค่ะมันไม่มีที่ให้มันเกาะ คือมันบินมานานมากเลยนะคะ เกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ ตอนนี้มันเริ่มล่วงลงทะเลแล้วค่ะ หลายตัวล่วงลงไปแล้วนะคะ เห็นไหมตอนนี้ไม่เยอะแล้วค่ะ อุ้ยตอนแรกเป็นร้อยร้อยร้อยกว่าตัวนะ ตอนนี้เริ่มกระหย่อมกระแหยมอ่ะมันล่วง มันแบบมันเหนื่อยนะคะ มันไม่มีที่เกาะ อุ้ยแต่คือแบบมันไปเกาะในน้ำในน้ำคลื่นน้ำก็กลบมันนะคะทีนี้มันบินไปตรงนั้นก็ไม่มีต้นไม้ ตรงนี้ก็ไม่มีต้นไม้ เห็นไหมคะ เหลือไม่กี่ตัวแล้วอ่ะ มันร่วง ลงทะเล ไปเป็นอาหารปลาไปแล้ว มันตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กมาก